This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
Uh, it's uh, very happy come to Bangkok Glass.
Happy.
It's very, very, mm, very, very, very good uh, uh, team.
Team. Mm-hmm.
It's uh, I very, very fun.
Mm-hmm.
It's very happy come to Bangkok Glass. Thank you. It's very professional. It's a big uh, team.
Okay.
It's very good.
Mm-hmm.
ดีฮะดีเพราะว่าเราจริงๆแล้วเรามองเขาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะจนกระทั่งเกิดมีปัญหาเขาก็เลยกลับไปบ้านเกิดก็ก่อนนะฮะก่อนที่เขาจะมากลับมาตอนต้นปีกับ ที ที เอ็ม นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย พอเรามีโอกาสที่จะคว้าเข้ามาเลขสองเนี่ยเราก็คง ไม่ได้ไม่ได้คาใจเลยเลยนะครับรีบรีบรีบที่จะคุยก่อนเลย เพราะว่าศักยภาพเขาในแง่ของ ผู้เล่นได้หลายตำแหน่งมากนะครับอันนี้เป็นเป็นข้อดีให้กับทีมเราครับคิดว่ามาเติมเต็มมากกว่านะครับเพราะว่าชุดที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็มีศักยภาพอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เขาจะเข้ามาช่วยเนี่ยก็มาช่วยเสริมในจุดที่เรา ขาดเป็นบางเกมนะครับแล้วถ้าเกิดเขาสามารถที่จะ perform ได้แล้วเขาจะเป็นเศษคนแรกอันนี้ผมก็เชียร์อยู่แล้วนะครับแต่เชื่อว่าจะมาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดตั้งแต่เลกแรกมาครับ